เรื่องการกินข้าวซูโฮแล้วได้ยินเสียงอาซานจะหยุดหรือจะกินต่อ อ้าว การถือศีลอดนะเริ่มตั้งแต่เมื่อใด การถือศีลอดนะเริ่มตั้งแต่เมื่อใด ฟะญัรขึ้นฟะญัรซอดิกคือแสงอรุณจริงขึ้นใช่ป่ะ แสงอรุณจริงขึ้นนี่คือเวลาอะไร เวลาซุบฮี และเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเข้าเวลาซุบฮีแล้ว เสียงอาซานอันนี้ว่ากันตามปกติก่อนว่ากันตามปกติ ใช่ป่ะ เสียงอาซานเป็นการบอกว่าเข้าเวลาละหมาด นี่คือตารีฟของคำว่าอาซานอาซานคือการบอกให้รู้ว่าเข้าเวลาละหมาดแล้ว นะ ดังนั้น <coughs> เมื่อมีเสียงอาซานดังขึ้น เราก็ต้องพิจารณา นะในกุรอานบอกกุลูวัชรบูฮัตตายะตะบัยยะนะละกุมุลค็อยตุลอับยะดุมินัลค็อยตุลอัสวะดิมินัลฟัจริ พวกท่านทั้งหลายนั้นจงกินและจงดื่มตราบจนกระทั่งเส้นสีขาวมันปรากฏชัด นะ ค็อยตุลอับยะดุมินัลค็อยตุลอัสวะดิเส้นสีขาวมันปรากฏชัดจากเส้นสีดำจากฟะญัรแปลว่าที่เส้นขอบฟ้านั้นน่ะแสงอรุณจริงมัน ปรากฏขึ้น <coughs> แปลว่าเข้าเวลาซุโบฮ์แน่นอน ดังนั้น ถ้าเราไม่ชัดเจนถ้าไม่ชัดเจน สงสัยลังเล ก็ยังอนุญาตให้กินและดื่มได้จนกว่าจะ ชัดเจน เข้าใจป่ะ จนกว่าจะชัดเจนถ้ามันไม่ชัดเนี่ยก็ยังได้ ยกตัวอย่างเช่น ได้ยินเสียงอาซาน ดังขึ้น แต่เวลาดูนาฬิกาปรากฏว่ามันยังขาดอีกตั้งสามนาทีแสดงว่าสุเหร่านี้บังก่อนเวลาตามการคำนวณสามนาที ชัวร์ไหมอันนี้ชัวร์ไหม มันก็ยังมันยังไม่ชัดสิแปลว่ายังไม่เข้าเวลา ซุบฮีไอ้อย่างนี้เนี่ย เอาหะดีษต้นที่เขาบอกว่าอิซาซามิอะอะฮัดุกุมอัล อัลอาดะอะอันนิดาอะเมื่อคนหนึ่งในหมู่พวกท่านทั้งหลายได้ยินเสียงการประกาศ วัลอีนาอุอะลายะดีฮีและภาชนะใส่อาหารหรือเครื่องดื่มนั้นมันอยู่บนมือเขา ฟะลายะดะฮุฮัตตายะกอดียะ ฮาญะตะฮูมินมินฮู เขาอย่าได้วางภาชนะนั้นลงจนกว่าเขาจะได้กระทำธุระของตนเสร็จสิ้นเสียก่อนก็คือกินหรือดื่มให้จบ เพราะอะไร เพราะมันยังไม่เข้าเวลาซูโบเพราะนี่มันไปบังก่อนเวลาสามนาที มันมีเหมือนกันมันแย่งกันบัง ใช่ป่ะบางสุเหร่านี่มันแย่งกันบังเลยนะ อ่าไอ้โขนี่มันชิงมาก่อนมันก็เลยบังก่อน คือเรารู้แน่ชัดว่านี่บังก่อนเวลาอย่างเนี้ยยังกินได้เพราะมันยังไม่เข้าเวลา แต่ถ้าปรากฏว่า <coughs> ตื่นก็ตื่นช้า ตื่นก็ตื่นช้า <coughs> นะ เวลาก็ได้แล้ว <coughs> เวลาก็ได้แล้วเช่นอะไร นาฬิกาที่เราเห็นอยู่สองเรือน นะก็คือที่ข้อมือเรากับที่ติดอยู่ที่ผนังตรงกัน เวลาเสียงอาซานนั้นก็ตรงกับตามเวลาที่เห็นเข็มนาฬิกามันชี้ วิ่งไปดูที่อะไรไปดูที่ปฏิทินก็ใช่ แล้วก็ดันเปิดช่องชมรมวิภาคมุสลิมของอาจารย์ชเรฟไว้ด้วย เขาก็ประกาศว่าตึ๊ดตึ๊ดขณะนี้ได้เวลาสี่นาฬิกาอะไร อะไรนะ ยี่สิบเอ็ดนาทีศูนย์วินาทีอะไรเงี้ยนะเขาประกาศชัดเจนนะว่านี่มันแปลว่ามันตรงกันหมด ไอ้อย่างนี้ชัดไหมเนี่ย จะกินต่อได้ไหม ก็กินต่อไปจนกว่าจะบังจบหรือไง เออมันเข้าเวลาแล้วต้องถือศีลอดแล้วก็ต้องยุติ ถ้าอยู่ในปากก็ต้องคายออก เข้าใจยัง อยู่ในปากก็ต้องคายออกเพราะมันเข้าเวลาแล้ว ถือตามหะดีษที่รายงานโดยอิหม่ามบุคอรีและมุสลิมว่านบีบอกว่า เมื่อนะ เมื่อบิลาลได้อาซานนะพวกท่านทั้งหลายก็จงกินและก็จงดื่มกันนะ ตราบจนกระทั่งอิบนุอุมมิมักตูมได้อาซานก็จงยุติ <coughs> นี่แปลว่ามันมีช่วงเวลาของมัน นะ ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าไม่เป็นไรหรอกพี่น้องถ้าเราเนี่ยได้ยินนะก็ตกลงต้องถือไว้ในมือนะตามหะดีษว่าแต่วางไว้กับพื้นไม่ได้เขาว่างั้น วางไว้กับโต๊ะไม่ได้ตกลงเราก็ต้องถือไว้ตลอดถือไว้แล้วก็เดินวิ่งไปดูเนี่ยกินไปด้วยอย่างงั้นไงเอางั้นเลย ตราบใดที่มันยังอยู่ในมือเนี่ยอย่าวางลงกินก่อนเขาว่า อ่ากินไปกินมามันเหลือข้าวนะพี่น้องนะมันเหลือข้าวสามคำนะพี่น้องกินต่อได้เลยกินให้มันหมดใจเย็นๆไม่ต้องรีบร้อนพี่น้อง นะกินดื่มน้ำค่อยๆดื่มศาสนาอิสลามของเราน่ะง่ายเป็นเรื่องง่ายแต่ไม่ใช่มักง่าย อย่าพูดให้คนมักง่าย นะพี่น้องนะถ้ามียาเบาหวานแล้วก็ต่อได้เลยได้กินอีกว่าเออเออต่อกันไปเรื่อยไปสิแล้วก็ตกลงมันเริ่มตอนไหนเลยคำถามเริ่มบวชตอนไหนลงว่าสิ ก็กินกันเรื่อยไปไงงั้นไง เออ หลักมันก็คือเมื่อแน่ชัดว่าเข้าเวลาฟะญัรแล้ว ก็นั่นแหละ ถือว่าต้องบวชแล้วห้ามกินแล้วอะไรที่อยู่ในปากต้องคายออกไม่จะบอกกินต่อให้จบไม่ใช่ ไม่งั้นไม่มีหลัก บางคนบอก มันได้เพราะว่าอาซานมันไม่อยากเกณฑ์เขาว่า เอาอีกแล้วจะหาเรื่องให้กินได้อีกแล้วบอกว่าที่อาซานมันไม่อยากเกณฑ์มันยังไม่ชัดเจนเพราะว่าคนที่อาซานไม่ได้ออกไปดูหรอกว่าฟะญัรน่ะมันขึ้นมันก็อย่างนั้นจริงๆนั่นแหละอย่างที่ว่านั่นแหละแล้วใครเนี่ยมันออกไปดูเนี่ย เวลาจะบังซุโบฮ์น่ะใครหน้าไหนมันไปขึ้นไปแหงนดูเฮ้ยมันโผล่ยังวะ วิ่งไปดูปฏิทินกันทั้งนั้นแหละ ใช่หรือเปล่า แล้วถามว่าเอาตกลงเอาแค่อีตอนจะบวชอย่างเงี้ยและอีตอนแก้บวชล่ะ เราจะพูดยังไงเราพูดอย่างนี้ได้ไหมเนี่ยเราแก้ยังไม่ได้นะ อีตอนจะแก้บวชเราแก้ไม่ได้นะเพราะการเสียงอาซานนั้นน่ะมันยังไม่เกณฑ์ เราก็จะต้องออกไปดูว่าตะวันเนี่ยมันหายไปจากเส้นขอบฟ้าจริงไหม เพราะว่าการคำนวณนี่ยังเชื่อถือไม่ได้ตกลงก็ยังแก้ไม่ได้นะนี่ก็ต้องเอากันยันมืดแบบชีอะห์นั่นแหละ ไหวไหมล่ะแก เวลาพูดหัวมังกุท้ายมังกรอีตอนนู้นเลยก็เน้นกันเหลือเกินว่ากินได้แล้วแล้วก็ถามว่าอีตอนแก้บวชแหละ ยังแก้ไม่ได้นะพี่น้องนะ แต่แต่แต่โหแต่ฟังวิทยุนะเป็นไงขณะนี้ได้เวลาละศีลอดแล้วท่านของเราเนี่ย รอจ้องกันเป็นวินาที วัลลอฮุอาลัมุบิศศอวาบะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุม